น้องครีมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องครีมจะมาฆ่าตำรวจนะคะ ทำการขยายตัวใหญ่นะคะทำการบอกคนนะคะให้เป็นตำรวจนะคะ แล้วเราก็รอค่ะ รอให้มันไปแจ้งตำรวจนะคะ นี่เราก็รอให้มันไปแจ้งตำรวจนะคะ นี่มันกำลังไปแจ้งตำรวจนะคะ นี่ค่ะเตะมันเลยค่ะ มันกำลังไปแจ้งตำรวจเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำการจับตำรวจเลยค่ะ เราไม่ต้องรอมันไปแจ้งก็ได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถยิงได้ นี่ค่ะ เอาเลยค่ะ นี่ค่ะ จัดการเลยนะคะ จัดการให้มันเลย ขี่ล้อรอให้ตำรวจมานะคะ ขี่รอให้ตำรวจมานะคะ เราก็จะเล่น ดูตัวผู้ชายบักลีนี่ค่ะอึดมากเลยค่ะ พี่ฆ่า น้องครีมฆ่าไม่ได้เลยค่ะ ไม่รู้ทำไม ของตัวคนนี้เลือดไม่ลดเลยรถตำรวจมาแล้วค่ะ โอเค เออมาสองคันแล้ว เทเลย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  นี่ก็ ฆ่าคนไปได้เลยค่ะ บินเลยค่ะฆ่ามันเลยค่ะ โอเคมันตายแล้วนะคะ แล้วก็ทำการฆ่าคนนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นคลิปสีชมพูนะคะ โอ้ มันจะ สามารถติดรถตำรวจไปให้ไฟฟ้าก็ได้นะคะ มันไป เกเลยเกเลย เตะเลยนะคะ แล้วก็เตะ เตะเลยค่ะ เตะเลย เตะเลยค่ะ เตะเลย ไม่ตายเลยนะคะ จัดการการฆ่าตำรวจเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราฆ่าตำรวจกันนะคะ น่าจะไม่มีใครบุกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการฆ่าตำรวจนะคะ ฆ่าเลยค่ะ ทำการฆ่าตำรวจเลยนะคะ เราทำการฆ่าตำรวจให้มันหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราฆ่าหมดแล้วนะคะ เราก็จะ ฆ่าเลยค่ะ ยังก็ทำการฆ่าตำรวจไปเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย